สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนภาพประทับใจชัชชาติล้อมวงกินข้าวพนักงานรถสูบส้วมรับฟังปัญหาเมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคมที่สำนักงานเขตบางบอนนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมรับประทานอาหารกลางวันกับลูกจ้างของสำนักงานเขตบางบอนที่ได้รับคัดเลือกเป็นผู้มีความขยันรับผิดชอบต่อหน้าที่ตรงต่อเวลาให้ความร่วมมือในภารกิจอุทิศเวลาให้กับราชการรวม 5 คนโดยรายการอาหารวันนี้เป็นข้าวขาหมูกับข้าวหมกไก่มีขนมหวานคือกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนผลไม้จากสวนในพื้นที่เขตบางบอนระหว่างทานอาหารนายชัชชาติได้ถามถึงปัญหาการปฏิบัติงานที่พบรวมไปถึงความเป็นอยู่รายได้ของพนักงานกทมด้วยสำหรับการรับประทานอาหารรวมกับลูกน้องเป็นหนึ่งในนโยบายของนายชัชชาติซึ่งเริ่มครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่สำนักงานเขตจตุจักรเพื่อพบปะพูดคุยพร้อมรับฟังปัญหาและสอบถามสารทุกข์สุขดิบของเจ้าหน้าที่เพราะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดโดยบรรยากาศการรับประทานอาหารได้จัดขึ้นอย่างเป็นกันเองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ